วันนี้หยกนะคะจะพามาฉีดฟิลเลอร์ปากกันครั้งแรกในชีวิต อันนี้คือคุณหมอก็จะแปะยาชาให้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มฉีดกันเลย คือตอนแรกอะกลัวมาก กลัวว่าจะเจ็บมาก แต่ว่าคุณหมอคือมือเบามากๆจริงๆอะได้ยินรีวิวมาใช่ไหมว่าฉีดแบบไปฉีดที่อื่นอะไรเงี้ยมันเจ็บแต่อันนี้ก็คือไม่เจ็บเลย อันนี้ก็คือตอนฉีดข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ กับข้างบน แล้วคุณหมอก็จะเริ่มค่อยๆปั้น ให้ทรงปากมันเหมือนหน้าแบบยิ้มตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นหลังฉีดเสร็จเลยนะคะ ใหม่ๆเลยก็จะมีความบวมนะ อันนี้ก็เป็นหลังจากฉีดประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็ 1 วันผ่านไปค่ะ ก็ยังมีความบวมอยู่นะ อันนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็ยังมีความบวมนิดหน่อย แต่ก็แบบใช้ชีวิตได้ปกติเลย อันนี้เป็นรูปที่ผ่านไปประมาณ 1 เดือนครึ่งค่ะ